สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเก๋นะคะ วันนี้นะคะครูเก๋มาในหมวด ประสาทรับรู้ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องพื้นดินและพื้นน้ำค่ะ กับอุปกรณ์ตัวใหม่นะคะเด็กๆ เป็นอุปกรณ์รูปร่างพื้นดินและพื้นน้ำกันค่ะ ค่ะเด็กๆวันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีรูปร่างนะคะเด็กๆ เป็นพื้นดินและพื้นน้ำนะคะ ซึ่งนะคะเป็นกระบะ ที่ใส่น้ำลงไปนะคะ เด็กๆดูสีน้ำตาลของเราก็คืออะไรคะที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วผ่านบัตรภาพหรือบัตรคำนะคะ ใช่แล้วค่ะอันนี้คือพื้นดินค่ะเด็กๆนะคะอันนี้คืออะไรคะ สีฟ้าๆของเรา พื้นน้ำนะคะเด็กๆพื้นน้ำของเรานะคะนี่ก็คือพื้นน้ำ ถ้าเป็นโลกก็คือมหาสมุทรนะคะถ้าเป็นทะเลแถวประเทศไทยของเรานะคะ ที่มีพื้นดินอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าอะไรคะเกาะ อันนี้ก็เป็นทะเลนะคะเป็นน้ำสีฟ้า ค่ะเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆอ่าครูเก๋มีน้ำค่ะครูเก๋จะใส่น้ำลงไปนะคะ จืด นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็ก เด็กๆจะสังเกตได้ว่านะคะ เรามีน้ำนะคะ รอบๆนี้มีน้ำนะคะ แล้วข้างบนก็เป็นอะไรคะพื้นดินที่เราสามารถขึ้นไป ยืนได้นะคะ เขาเรียกว่า เกาะนะคะเด็กเกาะ เกาะก็คืออะไรคะ เกาะก็คือ พื้นดินนะคะ ที่มีพื้นน้ำล้อมรอบนะคะเด็กๆน้ำเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น เวลาเราไปเที่ยวทะเลนะคะถ้าเป็นเกาะใหญ่ๆเขาก็จะเขาก็จะมีพวกโรงแรมหรืออะไรอยู่บนเกาะใช่ไหมคะเด็กๆเป็นเกาะ ข้างล่างก็เป็น ข้างๆก็เป็นทะเลนะคะ เป็นน้ำ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ได้นะคะสังเกตนะคะแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัตินะคะ ในการนำน้ำใส่ลงไปในรูปร่างพื้นดินและพื้นน้ำนะคะ ก็ทำให้เด็กได้ เข้าใจนะคะ แล้วก็สังเกตละเอียดมากขึ้นค่ะค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ